สวัสดีมื้อใหม่เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีเวลาก็มากินกาแฟนำเอื้อยค่ะ ตอนเช้าๆ ทางยุโรป อากาศข้างนอกก็หนาวเย็นค่ะ มืดตื้อๆ เลย หญ้าก็เป็นน้ำแข็งค่ะ ความเย็น แต่ว่าบ่มีหิมะเด้อค่ะเด้อ หิมะละลายแล้วแถวเฮือนเอื้อยนี่ เว้นแต่พันน่ะตกอีกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าความเย็นนั้นสุดยอดค่ะ ยังเหมือนเดิม ความหนาวเย็นเนาะค่ะเนาะ ตามฤดูกาลทางยุโรปค่ะ ถ้าผู้เหลือเพื่อนๆ ชอบความเย็น อากาศเย็นๆ ใส่เสื้อหนาๆ ก็มาเที่ยวค่ะ ถ้าผู้เหลือบ่ชอบอย่ามาเด้อค่ะ เย็นอีหลีเด้ เย็นอย่างเดียวมันมาแล้วมันบ่สบายเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันเย็นจัดแล้วก็จนนิ้วไม้นิ้วมือเจ็บ ว่างั้นเถอะปะ ต้องใส่ถุงมือถุงอันเสื้อผ้าหนาๆ ถ้าออกข้างนอก แต่ถ้าอยู่ชินแล้วก็เป็นอากาศดีนะคะ อากาศสดชื่น สำหรับเอื้อย เพราะเอื้อยมันมัก เอื้อยตุ๊กตาชอบ มันเป็นอากาศสดชื่น <coughs> โอโซนดีค่ะ กะว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ตามแต่ละทวีปว่างั้นเถอะปะ มากินกาแฟนำกันก่อนค่ะ เดี๋ยวออกไปนี่อันตามแต่ละบ้านมันมีท่อทำความอุ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นควันออกเลยค่ะ เพิ่นอันใช้ในบ้านเพิ่น คือหนังการ์ตูนนี่ค่ะเนาะเด้อ
Koffie gehad.
ทำคลิปกินกาแฟก็มันเป็นความเคยชินของเอื้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ทำบ่ลงพันรู้สึกว่ามื้อหนึ่งขาดไปสักอย่าง อันนี้เว้ากันตรงๆ นะคะเนาะ ลางคนเข้ามาว่า เอ้ย ตุ๊กตาเจ้าเฮ็ดแต่คลิปกาแฟ กินกาแฟ มันเป็นคลิปประจำเฮือนเอื้อยค่ะ แล้วมันทำมาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ 6 ปีกว่าแล้วเด้อค่ะเอื้อย ที่เอื้อยมาอันเข้ากับคนอยู่นี่ แต่ที่ทำก็เพราะว่าความเฮาชอบว่างั้นเถอะค่ะ ชอบออกกล้อง ชอบเว้าเนาะค่ะเนาะ มันผ่อนคลายตอนเช้าแม่นบ่คะ ตื่นเช้ามาก็ได้ทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ อันน่ะมีคนเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่รู้หรอกค่ะ เพราะว่ามันทำแล้วมันสบายใจ ว่ากันตรงๆเด้อค่ะเด้อ จะได้ว่า เออ เอยอันนี้เฮ็ดแต่คลิปอันกินกาแฟ แบบว่าบ่ไปบ่มาเตอ แบบว่า แต่ว่ามันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆประจำตัวของเอยค่ะ ว่ากันตรงๆ ลางเทื่อก็บ่แม่นว่าน่ะอยากทำเด้อค่ะ ลางเทื่อก็ขี้คร้าน เซ็งอะนะคะ เป็นเซ็งเด้อค่ะ ทำไปทำมา ลางเทื่อก็ เออ มื้อนี้บ่ลงซะบ่ พัน ถ้าบ่ลงพันรู้สึกว่ามันขาดแต่เริ่มต้นของมื้อแรกเนาะค่ะเนาะ ของการเริ่มต้นของมื้อของเอยเนาะค่ะ สำหรับกรณีของเอย มันก็เลยทำ ลางเทื่อก็ลงไป <laughs> แบบหั้นแหละค่ะ ลงไปอันตามสไตล์เอยนะคะ <coughs> แฟนเอยเหลียวเบิ่งหน้าไปละ หานาฬิกาเด้อค่ะ แฟนเอยก็ได้ เมื่อวานนี้กลับมาแต่เรือแล้วขึ้นไปอาบน้ำ เพราะว่าเพิ่นวางนาฬิกาไว้อันข้างล่าง ก็มาหา มันก็มีหลายเรือนเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นที่เพิ่นใส่ไปทำงานเนาะค่ะเนาะ หาไปหามา เอยก็ว่าเอยบ่เห็น เอยว่าซั่นบ่ เฮาหั้นเอาลงมา เอาไปไว้กันเลยว่ะ ขึ้นไปทางเทิงห้องนอน ห้องอันที่ว่าเคยวางประจำก็บ่เห็น เอยก็งงอยู่เด้อค่ะ พัดว่าเฮาก็งงเด้อว่าเฮาเอาไปไว้กันเลย สงสัยน่ะเอาไปลืมหม่องไว้แล้ว แล้วเอามีแต่ละปกเนาะค่ะเนาะ มันเลยบ่เห็น แต่ว่ามันบ่ได้เหี่ยไปกันเลยดอกค่ะ ว่าเพราะมันก็ลางเทื่อเฮาไปลืมหม่องวางซี้เนี่ยค่ะ ลืมหม่องวาง ลางเทื่อ <coughs> โทรศัพท์มันคุยไปคุยมามันเพลินเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อมันลืมไปวางหม่องอื่นเสีย ที่เคยวางประจำนะคะ ส่วนมากมันสิเป็นซี้นะคะ วัยคุณสอเนี่ย ถ้าวางหม่องเหลือก็ต้องหม่องนั้นเด้อค่ะ ถ้าไปเปลี่ยนที่ก็ โอ้ย เอาการอยู่ค่ะ อันนี้คนเว้านี่ก็เป็นนะคะ ถ้าไปเปลี่ยนที่อันวางใหม่นี่ หาอยู่หั่นค่ะ เพียงแต่เพราะว่าลางเทื่อเป็นอาทิตย์ แต่อันเมื่อวานนี้ก็หาบ่เห็นนะคะ แต่เอยเพิ่นบ่ได้หาซอยเมื่อวานนี้ เอยก็นึกว่าเพิ่นเฮ็ดเล่นเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้ามานี่เพิ่นมาหาอีก เอยก็เลยบอก หั่น โตไปไว้ก็เลยซั่น เฮาว่าเฮาเอาลงมาข้างล่าง มันบ่เห็นแบบว่า ใส่เรื่องทำคลิปโดดไปหานาฬิกา หานาฬิกาของแฟน เบิ่งแม่ค่ะ บอกเอยเว้าให้ฟังเนาะค่ะ มาเป็นคลิปกินกาแฟ ลางเทื่อก็เซ็งเด้อค่ะ บ่แม่นว่าเอยบ่อัน ลางเทื่อว่า อ้าว ไอ้ตุ๊กตาลงแต่คลิปกินกาแฟ ถ้าบ่ลงมันขี้ฮอดกันค่ะ เว้าตรงๆ มันก็เลยเป็น ต้องทำเนาะค่ะเนาะ ทำแล้วมันมีความสุข ความสุขเริ่มต้นของมื้อใหม่เล็กๆน้อยๆ ใช่ไหมคะ ได้ทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ผู้เริ่มมาทักเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆค่ะ พวกเข้ามากินกาแฟนำเอ้ยก็ขอบคุณเยอะๆเนาะค่ะเนาะ ผู้เริ่มบ่ทักก็ขอบคุณคือกันค่ะ บ่ทักมื้อนี้มื้อต่อไปก็ถูกใจก็จิ้มเข้าไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มันเป็นโลกสังคมมันออนไลน์ไปเร็วมาเร็วแม่นบ่คะ เพื่อนๆบางคนก็เหิงๆก็ไปทักกันค่ะ แต่ว่าถ้าเด้งขึ้นมาหรือว่าถ้าคิดฮอดกันก็จิ้มเข้าไปเนาะค่ะเนาะ มันก็มีแค่นั้นเลยค่ะ การทำคลิปเนี่ย ถ้าเฮาบริสุทธิ์ใจต่อกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่บริสุทธิ์ใจก็อันนั้นก็เรื่องส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ นานาจิตตังก็แล้วแต่ตัวบุคคลค่ะ คือการตอบคอมมงคอมเมนต์นี่คือกันเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ตอบม่วนๆ อ่านแล้วก็มีความสุขชื่นใจ ลางคนก็ตอบก็ โอ้ย จักไปเอาความคิดมาแต่กะเหลือว่างั้นเถอะ
Ja.
<coughs>
Daar zijn mijn medicijnen.
Zo even halen.
Nee, je was het weer vergeten.
Ja.
Ook bijna niet. Ik krijg gelijk tv gekeken, misschien bij de tv neergelegd.
5 นาฬิกาแล้ว มื้ออื่นไปซอยแฟนหาจักหน่อยก่อนค่ะ โอ้ ยะ
Als je nadenkt, vind je alles.
โอ้ เห็นแล้วค่ะ อยู่หลังทีวี ไปวางไว้สิก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ หมดละ เอ้ยน่ะไปอัน เอายาให้แฟนกินแก้ปวดหลังหน่อยนึงค่ะ พ้อกันคลิปหน้า โชคดีทุกบ้านเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ